ไปไป
อันนี้ผม
ไป
เหมือนพร้อมจ้วงเลยนะพี่
ใครวะ อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย ตัวอะไรไม่รู้กินวัว
งัวพ่อพี่เหรอ
ได้
อะไรนะ
อยู่ตรงข้างวัวพี่
ตัวอะไรไม่รู้เหรอ
ได้ ผมเจอมันอะ
แล้วพ่อไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้
น้องวอมาบอกผมว่ามีตัวอะไรไม่รู้นะไปกินงัวนะ ไปไปพาพี่ไปดูหน่อยดิ
ไอ้พี่
หามีดไปด้วย ไปดูบนคอไก่ดิ เร็วๆ ตัวมันใหญ่เปล่า
ตัวใหญ่พี่
เสือเปล่า
ไม่ใช่เหมือนคนเลยพี่
ไม่ใช่เสือใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ไป เสือก็ไม่ใช่แล้วตัวอะไรมันจะกินงัวได้ครับพี่พี่ ก็กราบสวัสดีนะพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะน้องวอมมาเรียกยามวิกาลเลยนะวอมเอามีดเล่มนู้นไหมพี่ คือน้องวอมบอกว่า มีตัวอะไรไม่รู้มากินงัวเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันคือตัวอะไรนะ น้องวอมว่าไม่ใช่เสือไม่ใช่ <coughs> สัตว์นะเราไปดูว่า มันคือตัวอะไรผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับ เจอหน้าป่ะวอมเป็นคนเหรอ
ไม่เจอหน้าพี่แต่ดูมันเป็นคนเลย
มามาไล่ต้อนงัวเหรอวะไง
มันมันมันนั่งมัน น่าจะเป็นแบบนั้นนะพี่
โจรหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
มึงรู้ได้ไงว่าไม่ใช่โจร
ผมไม่ใช่หรอกน่าจะไม่ใช่หรอกพี่ อยู่ตรงข้องวัว
พ่อก็ไม่อยู่ดิ อยู่ตรงข้องงัวใช่ไหม
ใช่พี่
กี่ตัว กี่คน
เจออยู่ น่าจะสองพี่
ไปดูดิ เฮ้ย หัวร้องได้ยินป่ะ
จริงพี่
เฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยวะนะใช่ป่ะใช้สองตัวนี้ป่ะ
ใช่พี่ใช่พี่ ใช่เลยเนี่ยที่ผมเจอพี่
เฮ้ยตัวพี่พงไอ้วอมพี่พง
เฮ้ย
ไป ไป มันมีลูกงัวป่ะ เออมีลูกงัว
นี่พี่
มันจะมากินงัว แบบนี้มันจะมากินงัว วอมอยู่หลังพี่ไว้
โอเคพี่
มีดอะ
ไม่ได้เอามาพี่
เอาไม่เอามา
ไม่เป็นไรพี่ไปใช้ก้อนหินเอา
เอามึงถือมีดนี่
ขอบคุณครับพี่
มึงไปมึงไปพวกมึงไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ไป ไป ไปซะ อย่ามายุ่งกับงัวพ่อกู ว้าว ถืออยู่ห่างไว้นะ
โอเคพี่
ไป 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 เฮ้ยนู้นอีกวอมเฮ้ยงัวเยอะว่ะ ระวังนะวอม
โอเคพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วอมระวังนะ
โอเคพี่ พี่ก็ระวังนะพี่
ไป ไอสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายไป วอมระวังดูข้างล่างพี่ไว้
โอเคพี่
ไม่รู้ว่าเป็นโจรป่าเลยเหรอพี่พงแต่ทรงเนี่ยใครปอบก็พี่พงนะพี่พี เอฟ ซี ครับ ไป ไป พอไปไหนวะวอม
ไม่รู้พี่
ดูดิทุกคน ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้านะแบบผมมาคนเดียวด้วย มาก็เด็กก็ต้องเป็นห่วงเด็กอีก ดูเหมือนมันจับเชือกแบบพร้อมจ้วงจัดอะไม่ให้งัวหนีอะ ดูดิ พฤติกรรมมันอะเหมือนคนจัดเลยนะ เอาไงดีครับพี่พี เอฟ ซี
ถอยก่อนไหมพี่
คอยอะไรแล้วงัวพ่อ ไปดูดิว่ามีอะไรที่ยาวๆแบบจะแทงพวกมันได้มั้ง เฮ้ยมันจับมันจับมันจับเข่าแล้ววอร์มเร็วๆ เฮ้ย ไอ้บอมเร็วๆมันจะจับท้องงัวแล้ว จะเอาไงดีวะ
จะเล็กอันนี้พี่ อันนี้ได้ไหมพี่
เรื่องนี้มันยาวไม่พอหรอก ถือว่า เอา
ลองด้วยนะพี่
งัวตัวที่เหลือแม่งไม่ช่วยเพื่อนมันเลยอะ เอาวอม เอาไงดีวะ ไปไป
อันนี้ผมก็ต้องอยู่ห่างๆนะ ทุกคนดูนะ
วอมปากแม่งเหลือแต่เลือดว่ะ ไป
เดี๋ยวผมก็จะ น่าจะต้องเข้าไปช่วยพี่เบิร์ดเหมือนกันนะพี่ ลอง จะลองเข้าไปช่วยดูนะ เผื่อมีอะไรที่ผมช่วยได้นะครับ ไปกันทุกคน
ไป
เบิร์ดจัดการมาแล้วนะ คนดูนะ
ไป วอม
ระวังนะพี่
มันจะฟาดเชือกเชือกใส่วะ
ถอยมาตั้งหลักก่อนก็ได้พี่
ต้องหาจับ ไป วอม เมื่อมันจะมัดคองัวเลย ไอ้วอมมันจะมัดคองัว พี่ มันกำลังมัดคองัว เอาไงดี มันกำลังจะมัดคองัวเจอไหม เฮ้ย เฮ้ยงัวดิ้นจะตายไหมวะ เฮ้ย เอาไงดีวะ
เหมือนพร้อมจ้วงเลยนะพี่
เอาไงดีวอม ไม่กล้าเข้าด้วย เฮ้ย มันทำอะไรวะมันจะมัดคองัว ใช่ป่ะบอม
เหมือนเหมือนใช่นะพี่
เฮ้ย มันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว ไอ้บอมเข้าไปรั้วเร็ว
พอก่อนพี่ เป็นไรไหมพี่
อืม
แต่ตั้งหลักก่อนกันนะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันตัวอุ่นมันตามนะพี่
ไอ้บอม เหมือนตัวอื่นเป็นห่วงเพื่อนมันนะทุกคน ดูดู
เมื่อกี้โดนหนามเหรอพี่
ไป
มันน่าจะทะลุแล้วพี่
พุ่งไปซะ เอาไงดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ผมก็ กลัวงัวขวิด เหมือนกันนะ ไปไป บอมถอยออกไปข้างๆหน่อย
ผมต้องถอยออกมาห่างๆนะ ต้องน่าจะ
จะช่วยงัวยังไงดีวะทุกคน ไป เอาไงดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ผมจะเหวี่ยงเชือกใส่อย่างเดียวเลยนะ เอาไงดีครับ พ่อผมก็ไม่อยู่ด้วย จะช่วยงัวยังไงดีวะวอม
พี่เหมือนลากงัวไปนะพี่ ทุกคนนะเนาะ
จะช่วยยังไงดีวะ มีทั้งลูกลูกหัว เฮ้ยมันลากไปไหนวะวอม มันโจรป่าหรือว่าอะไรวะ เฮ้ย เอาไงดีวะวอม ลากไปนู่นแล้ว ลากไปแล้ว
มันมีประตูอยู่พี่ มันน่าจะไปเปิดตรงประตูไหมพี่ ไปพี่ อันนี้เราก็จะไปตรงประตูกันนะทุกคน
ไปไหนแล้ววะ นู่นนู่น ไปตั้งตัวนั้นไปไหนแล้ววะ มันไม่ได้อยู่ตรงประตูเจอแต่ตาหัวใช่ปะ
ใช่พี่แต่เมื่อกี้ยังเห็นไฟแดงๆอยู่เลย
ใช่
เราต้องระวังกัน ผมต้องเดินห่างๆลวดหนามแบบนี้ไปนะทุกคน เพื่อมันพุ่งออกมา
ย้อนพ่วงมาแล้วบอก
ระวังนะพี่
ไป
เฮ้ยพี่
วอม วอมวอม วอม
นู่นไงพี่
จุจุ ไล่มามา
เฮ้ย แพนด้า แพนด้ามาเร็ว
ไปไป
แพนด้า
ไปเดี๋ยวปล่อยของวัว วัวออกไปได้ อยู่ห่างๆพี่ไว้วอม
โอเคพี่ ผมก็ต้องพกอาวุธติด ติดมือไว้นะ
ไป
เพื่อเข้ามานะ
ไป
ทุกคนดูนะ พยายาม
วอมวอม
ระวังนะพี่ ผมก็ต้องถอยมาห่างพวกมันนะ
ไป
ไม่รู้ว่าเป็นผีโพงกับผีปอบหรือเปล่านะ
ไป งัวมาแบบถ้ามีตัวเดียวไปนี่มันไปหมดเลยนะเนี่ย ไป
มัน งัวมันตามไอตัวที่มีเข่าพี่
วอมพาวัวไปทางนู้นแล้ว เอ็งอ้อมไปดักนู้น
โอเคพี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะอ้อมไปดักอีกทางหนึ่งนะ ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะทุกคน ผลบุกมา นู่นนะ กำลังตามอยู่พี่ มันหายแล้วพี่ มันหายไปแล้วอะ ผมถือไว้อยู่พี่เนี่ยมันหายไปแล้ว ทุกคนนะตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะทุกคน โอเคพี่ ทุกคนนะ โอ้มันวิ่งวิ่งวิ่งตามมันมาผมมองอีกทีมันก็หายไปแล้วพี่
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะ ว่ามันเป็นโจรป่าหรือว่า มันเป็นผีโพงกับผีปอบแต่ทรงเนี่ยเหมือนผีปอบกับผีโพงนะวอมนะ
ใช่พี่
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบว่าแกล้งเราแบบ ทำเป็นฟอร์มเป็นผีแล้วก็มาขโมยวัวหรือเปล่านะวอมนะ
ใช่ครับ
มันก็คิดได้สองแบบนะทุกคน
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพยิ่งเยอะอยู่ด้วยพี่
แต่เนี้ยไม่น่าจะมันไม่เกี่ยวกับมิจฉาชีพหรอก มันน่าจะเกี่ยวกับว่าโจรป่าแล้วตอนนี้
ใช่ หัวก็อยู่ตรงนี้
แต่ว่าเราต้องเข้าดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยวอมวอม
ไงพี่
มันเอามาอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปไหนวะ
ตามลงพี่
ดูดิ เดินตามตูดพี่ไว้ เฮ้ยมันไปแล้ว มาทางนี้วอม เฮ้ยไปนู่นแล้วทุกคน เหมือนมันจะไม่เอาแล้ววะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งเฝ้าดู รอดูไปไปนั่งเฝ้าที่กระต๊อบ เดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่เป็นเพื่อนน้องมันก่อนนะทุกคน รอพ่อกลับมาก่อน นั่งเล่นที่ รีสอร์ทกระท่อมรีสอร์ทของมึงนะ วัวอยู่ไหนหรือว่าวอม น่าจะไปทางนู้นละ โอเคทุกคนวัวน่าจะลงไปในหุบ ไปครับเดี๋ยวไปนั่งรอนู้นพี่ กลับมาถึงบ้านแล้ว นะครับ ก็พอผมกลับมาแล้วแกเนี่ย ไปงาน สีดำนะทุกคน โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมเข้าไปดู ลูกแป๊บนึงเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับก็ยังไงเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะไปทำห้างที่เราเนี่ยเจอกันในคลิปที่แล้วหรือไม่ก็ผูกเปนะใครอยากให้ผมไปเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันในใต้โพสต์นี้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่ๆครับ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะพี่ๆนะแต่ว่าผมนั่งอ่านนะนั่งอ่านจนตาแฉะเลยนะครับก็จะนำไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ อาจจะ <coughs> ทำคลิปให้มากขึ้นนะครับพี่ๆครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ